แม่ถึงเปลี่ยนใจอะแม่ก็บอกไปดิพูดตามตามสไตล์ที่เลยไม่ต้องเกรง
พี่จ๋า คุณพี่คะเดี๋ยวกันจะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ว่าทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจจอง
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราเป็นงานเอ่อ Showroom Event นะคะ ของคุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรคะชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
พี่อ้อยค่ะ
พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยทำไมถึงตัดสินใจจองอ่ากระบะ Xpander สี่ประตูค่ะ
รุ่นนี้ใช่ไหม
รุ่นนี้ขายดีสุดนะ แต่พี่แบบ
อ๋อ
พอดีจองรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ
คือจะบอกว่าเข้ามาเห็นปุ๊บก็ชอบเลย เพราะว่าชอบชุดแต่งด้วย
อ๋อ
แล้วก็ชอบชอบรูปลักษณ์ชอบทรงด้วย
อ่าภายในก็รุ่นนี้มี iSmart ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอ่า หรือว่าเอ่อเซลล์ไล่เวทมนต์ใส่หรือเปล่าเห็นเห็นพูดว่าเหมือนเซลล์ไล่เวทมนต์ใส่
ใช่แน่นอนอันนี้พี่ว่าชัวร์ชัวร์แน่นอน
โดนมนต์ โดนมนต์โดนมนต์โดนมนต์
โดนมนต์สะกดใช่ไหม
โดนมนต์สะกดน้องแหม่ม
โอ้ย พี่หนูแหม่มไปไปไปที่วัดไหนมาเฮ้อแจ้งด้วย นางเป็น top top sales ในการขายกระบะนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรลงหน้าหน้าท้องให้แล้ว
โอเคค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเอ่อเราจะผ่านไฟแนนซ์ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ไฟแนนซ์ผ่านแน่นอนเดี๋ยวได้ส่งมอบคุณพี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตัวเนี่ยค่ะ อยู่ตรงศูนย์อีซูซุอะค่ะ ตรงปทุมเนี่ยเอง
อ๋ออยากให้ไปส่งที่บ้านหรือว่าอยากมารับที่นี่
ตรงขนส่ง
อยากให้ไปส่งที่บ้านพี่จะ
คะ
ไปส่งที่บ้าน
อุ้ย
เซอร์ไพรส์
ค่ะ
ยินดีเลยค่ะอยากไป
พี่จะพี่จะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ลูกเขย
งั้น โอ้ได้ได้อุ้ยเหรอคะ
โอ้ ดีดีค่ะ ชอบจัดอีเวนต์ไป
งั้นอีกสักประมาณสองสามวันจะไปส่งรถให้เลยนะคะเอ้ยน่ารักที่สุดโอเค
ได้ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีวันรับรถเนาะ
ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะคุณพี่ขอบคุณมากค่ะ
I'm the last man getting lost. It's a feeling that is hard to face. Do we need a second chance?
I'm the last man getting lost. It's a feeling that is hard to face. Do we need a second chance? Do we need a second place? You never stop running, it's a battle in neon lights. And the further we're heading, there is always another fight. Is it something that we need to stay brighter? Is it something that we really need? In this fight, there will only be losers. And this city is too hot for me. Every day we'll get a little bit brighter. We'll be talking about liberty. And I will fight to the end, 'cause I need it. Still this city is too hot for me. So I'm going underground. Going underground. I'm the last man getting lost. It's a feeling that is hard to face. Do we need a second chance?